เกียวต้น OPH บริการนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นมาไทยนะครับผม เอามาถึง 5 step ในการดำเนินการกับเรานะครับ 5 step ในการนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นคือ ลูกค้าติดต่อรับรหัสและที่อยู่ญี่ปุ่นจากทางเรา ลูกค้ารับโค้ด ID และที่อยู่ญี่ปุ่นได้นะครับ ลูกค้าจะ2ลูก2ลูกค้าจะส่งสินค้าเข้าโกดัง จะส่งสินค้าด้วยตัวเองแจ้งภาพ จะส่งไปแจ้ง tracking number นะครับ ขนส่งสินค้าเข้าญี่ปุ่น ระยะเวลาเดินเรือณปัจจุบันก็ประมาณ 20-25 วัน เนื่องจากตอนนี้ญี่ปุ่นน่ะ สินค้าออกอ่ะเขาปล่อยค่อนข้างยาก เราก็เลยต้องใช้เวลาดำเนินการนานกว่าปกติ แจ้งสินค้าญี่ปุ่นเข้าไทย เมื่อสินค้าเข้ามาถึงไทยแล้ว ทางเราก็จะแจ้งลูกค้าว่าสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะคิดอัตราค่าบริการและค่าจัดส่งในไทยให้ จัดส่งสินค้าไปรษณีย์ไทยหรือบริษัทขนส่งเอกชนเช่นอินเตอร์แฟดเคอรี่นะครับผม ลูกค้ารอรับสินค้าเจ้าหน้าที่แจ้งเลขพัสดุผ่านทางข้อความอ่ะง่ายๆครับผม ส่วนขั้นตอนการนำเข้ามาก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจ GEALTON Import ID Line @272VXIPR อีเมลต้น_gel@hotmail.com นะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้สั้นๆนะครับนี่เดี๋ยวก็ติดต่อทาง Line Official ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ